สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการภาวนาคำว่าพุทโธมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ หลายท่านคงจะเคยใช้หรือภาวนาคำว่าพุทโธนะครับ พุทโธ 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 พระอาจารย์หลายท่านแนะนำให้ใช้ในขณะที่นั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธประมาณนี้หลายท่านใช้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินแล้วก็ใช้คำว่าพุทโธมาช่วยดึงสตินะครับแต่ทำไมถึงไม่ได้ผลในคลิปนี้ผมนำข้อมูลดีๆมาฝากโดยหัวข้อคือภาวนาพุทโธไม่ได้ผลเป็นเพราะขาดเคล็ดลับ เคล็ดลับนี้นะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านใช้เสมอในการอบรมพระเณรเช่นให้ไปภาวนาในถ้ำที่มีเสือหรือให้ไปภาวนาในป่าเปลี่ยวที่มีอันตรายรอบด้านทั้งนี้เพื่อให้เกิดเป็นประสบการณ์ในการที่จะทำให้จิตนิ่งนะแล้วมีสมาธินะครับนี่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับท่านเป็นพระอาจารย์ที่โด่งดังในเรื่องของการฝึกจิตทำสมาธิต่างๆนะครับเป็นผู้ที่สอนลูกศิษย์ลูกหาไว้มากมายพระลูกศิษย์ลูกหาของท่านหลายท่านนะครับสำเร็จในเรื่องของการทำสมาธินะครับการภาวนาพุทโธนั้นเราควรรู้ว่ามีเคล็ดลับอยู่สองประการเคล็ดลับอยู่สองประการคือ หนึ่ง ศรัทธาที่แรงกล้า สอง ภาวนาในเวลาคับขันนี่คือเคล็ดลับนะครับ หนึ่ง ศรัทธาที่แรงกล้าผู้ปฏิบัติจะต้องเชื่อมั่นในพระพุทธองค์อย่างแรงกล้าแม้กระทั่งชีวิตก็ยอมมอบให้ได้เรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธานะครับเป็นการเชื่อมั่นศรัทธาอย่างแรงกล้าศรัทธาที่สูงที่สุดนะครับศรัทธาในพระพุทธองค์นะครับศรัทธาชนิดนี้จะมีปาฏิหาริย์ที่น่ามหัศจรรย์อย่างยิ่งจะดึงจิตผู้ปฏิบัติให้รวมตัวนิ่งเป็นสมาธิได้อย่างฉับไวแต่หากผู้ปฏิบัติไม่มีศรัทธาชนิดนี้แล้วการนึกถึงพุทธคุณจะสำเร็จได้ยากเน้นนะครับต้องมีศรัทธานะครับต้องมีศรัทธาแล้วความสำเร็จจึงจะเกิดสังเกตจากความมีศรัทธาที่มีต่อพระพุทธองค์นะครับเหล่าสาวกทั้งหลายที่ศรัทธาต่อพระพุทธองค์หลายองค์หลายท่านนะครับสำเร็จอรหันต์นะครับสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุดนะครับเหมือนอย่างที่หลวงปู่มั่นท่านสอนลูกศิษย์ลูกหาของท่านให้ใช้วิธีนี้นะครับ สอง ภาวนาในเวลาคับขัน ผู้ปฏิบัติอยู่ในสถานการณ์ที่มีอันตรายถึงชีวิต เช่น อยู่ต่อหน้าเสือ อยู่ในถ้ำที่มีเสืออยู่ หรือถูกฝูงช้างป่าล้อมเป็นต้น นะครับ ที่ยกตัวอย่างอย่างนี้เพราะว่าเป็นข้อมูลที่มาจากหลวงปู่มั่น ท่านเดินป่าแล้วก็มักจะพบปะกับเรื่องพวกนี้นะครับ การภาวนาพุทโธหรือนึกถึงพระพุทธคุณในสถานการณ์เช่นนี้ได้ผลวิเศษดีที่สุดนะครับ จิตจะรวมตัวพรึบลงอย่างฉับพลันนะ เพราะว่าเป็นเหตุฉุกเฉินนะครับ เป็นการภาวนาในเหตุฉุกเฉินนะครับ การภาวนาในลักษณะนี้เนี่ยจะดึงจิตให้เกิดจิตนิ่ง แล้วเกิดเป็นสติ มาทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ดังเหตุที่เกิดฉุกเฉินนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นหลายรูปสำเร็จสมาธิขั้นสูง พบกับความมหัศจรรย์ทางจิตอย่างไม่มีประมาณนะครับ เป็นการใช้สองข้อนี้ในการฝึก ในการฝึกใช้คำว่าพุทโธนะครับ ก็ท่องพุทโธ พุทโธ พุทโธ ในยามที่มีภัย ในยามที่มีเหตุ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ผมได้ข้อมูลมาจากหนังสือสมาธิกุญแจไขความสุข ก็คิดว่าเป็นประโยชน์ คิดว่าสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆสมาชิกนำไปใช้ได้ แล้วสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ตามข้อมูลที่ได้มานี้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามครับ เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกัน ก็คิดว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่าน ขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ